โอ้โอปักใต้บ้านเรา โอ้โอปักใต้บ้านเรา แม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกล อย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา อย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา
กราบสวัสดีลูกค้าทุกท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์ของทางเราค่ะ ผลิตภัณฑ์มันกุ้งโอชารสเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยเป็นภูมิปัญญาจากชาวบ้านในอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยที่นำวัตถุดิบจำพวกหัวกุ้งมาดัดแปลงให้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่สามารถถนอมอาหารและใช้รับประทานได้นาน ทั้งนี้รวมถึงสามารถนำมาเป็นส่วนประกอบในการทำอาหารได้หลากหลายรูปแบบ อาทิเช่นข้าวผัดมันกุ้ง น้ำพริกมันกุ้ง หรือจะนำมารับประทานพร้อมกับมะม่วงหรือผลไม้ต่างๆได้อย่างหลากหลาย ผลิตภัณฑ์มันกุ้งโอชารสนั้นมีจำหน่ายด้วยกันอยู่2แบบคือ แบบที่1มันกุ้งโอชารสสูตรดั้งเดิม ขนาด 228 กรัม ในราคา 45 บาท แบบที่ 2 มันกุ้งโอชารสสูตรทรงเครื่องขนาด 228 กรัม ในราคา 55 บาท ซึ่งลูกค้าทุกท่านสามารถเพลิดเพลินกับความอร่อยในรูปแบบต่างๆได้ตามความต้องการของคุณเอง สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0815382599 ย้ำนะคะ 0815382599 ตลอด 24 ชั่วโมง ผลิตภัณฑ์มันกุ้งโอชารส อร่อยง่ายง่ายโดนใจทุกคน
โอปักใต้บ้านเรา โอปักใต้บ้านเรา แม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกล อย่าไปไหน ให้กลับใต้บ้านเรา อย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา